ใครที่ตอนนี้นะครับมีอาการปวดมีอาการเมื่อยอยู่นะครับเตรียมฟังให้ดีนะครับวันนี้คุณหมอปิ่นจะมีเคล็ดลับนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของความปวดเมื่อยทั้งหมดเลยโดยใช้ถั่วเขียว <laughs> เอาถั่วเขียวมาต้มกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาฟังความรู้อันนี้กันเลยนะครับจากคุณหมอปิ่นครับสวัสดีครับหมอปิ่นครับ
สวัสดีค่ะคุณว่าน
ก็เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับที่มาได้รับความรู้จากคุณหมอปิ่นนะครับผมคุณหมอปิ่นครับเรื่องของการปวดเมื่อยนี่มันเป็น เราคงไม่ต้องคุยมั้งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนเราตลอดจริงๆไม่ต้องใส่ใจก็ได้มั้งหรือเปล่าครับคุณหมอ
คือถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะคะอาการปวดเรื้อรังเนี่ยทำให้ถึงขนาดพิการได้นะคะ
จะเป็นไปได้ยังไงคุณหมอ
เพราะว่าความเสื่อมของข้อเวลามันเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันจะเกิดการขบกัน
อ
ค่ะแล้วมันอาจืจะไปกดทับเส้นประสาทบางส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้นานๆเนี่ยการที่ตัดการทำงานของเส้นประสาทบริเวณนั้นนานๆอวัยวะส่วนปลายก็ไม่ได้รับเลือดไปเลี้ยงเกิดความพิการได้
ม อ๋อแล้วมีอาการปวดเมื่อยอันไหนบ้างไหมครับที่แบบว่าบ่งชี้ได้ว่าเราควรจะต้องแก้ไขอาการเรื่องของปวดเมื่อยเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ อาการปวดเมื่อยที่บ่งชี้ว่าเราจะต้องพบแพทย์แล้วใช่ไหมคะก็คือการปวดเมื่อยเรื้อรัง
ครับ อืม
นะคะเป็นส่วนใหญ่คนไข้ของปิ่นเนี่ยเป็นเรื้อรังมากกว่า 3-5 ปี
ครับ
ค่ะแล้วก็บางคนจะมีอาการปวดไม่ได้ปวดเฉพาะที่ค่ะเขาจะปวดและร้าวอาจจะร้าวลงแขนร้าวลงขานะคะปวดจากที่หนึ่งก็ย้ายที่ปวดไปอีกที่หนึ่งเรื่อยๆแบบนี้ค่ะลักษณะนี้คือดูแลเยียวยาด้วยตัวเองไม่ไหวแล้วจะต้องใช้แพทย์ช่วยละ
ครับ แล้วส่วนใหญ่การปวดเมื่อยบริเวณไหนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดครับหมอปิ่นครับ
จริงๆควรจะเป็นห่วงทุกบริเวณนะคะ
ทุกบริเวณเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาการปวดเมื่อยในทางแผนไทยเขาเรียกว่าธาตุลมมีปัญหานะคะซึ่งธาตุลมเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวไปทั่วร่างกายอยู่แล้วนะคะช่องว่างที่เกิดในร่างกายธาตุลมนี่จะเป็นตัวแทนของกระแสประสาทได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไปนวดผ่อนคลายอย่างเช่นเราปวด
อืม ครับ อืม
ไหล่ข้างขวา
ครับ
ไปนวดสักพักหนึ่งดีขึ้นไปมาปวดไหล่ข้างซ้ายอีก
โอ้ไม่เท่ากัน
อ่าฮะค่ะคือมันมีการเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทว่าเราเป็นแค่บริเวณนี้ไม่เป็นไรหรอกนะคะบางคน
<laughs> อ๋อ อืม
เป็นแค่นิ้วนะคะแค่ข้อเดียวเป็นไปเรื่อยๆมันจะลามขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกบริเวณค่ะต้องให้ความสำคัญค่ะ
ต้องใส่ใจแล้วเรื่องของความปวดเมื่อยกับอาการเมื่อยล้า
ค่ะ
เนี่ยผมยังสงสัยว่าผมแยกไม่ออกอย่างเช่นผมออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วนานๆออกกำลังกายทีก็จะปวดเมื่อยธรรมดากับการปวดเมื่อยที่จะเป็นสาเหตุของอาการเรื้อรังต่างๆอย่างที่คุณหมอว่าเราจะแยกอาการออกยังไงหรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของการปวดเมื่อยเหมือนกัน
อ่าฮะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะอาการปวดเขาเรียกว่าธาตุลมกำเริบ
ครับ
มันจะเกิดการกำเริบคือมีอาการเกิดขึ้นก่อนเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะคะเราจะมีอาการปวดนะคะแต่พอเราใช้กล้ามเนื้อนั้นนานๆแล้วไม่ได้รับการหยุดพักหรือว่าเราไม่ได้มีการบำบัดรักษา
อืม ครับ
กล้ามเนื้อนั้นมันถูกใช้งานจนเขาล้าเราจะมีอาการเมื่อย
อื
เมื่อยกับล้าจะไม่เหมือนกัน
ม เมื่อยกับล้าไม่เหมือนกันคุณผู้ชมลองแยกกันให้ออกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและการที่จะบำบัดคนที่ มีอาการปวดกับบำบัดคนที่มีอาการล้าบำบัดไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันด้วย
แตกต่างกันเทคนิคทิศทางในการนวดไม่เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุเบื้องต้นก็คือเรื่องของการปวดเมื่อย
ค่ะ
แล้วถึงจะมาล้า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็คือลักษณะคล้ายกันแต่ว่าจุดเริ่มถ้าเกิดเรา
จุดเริ่มต้นมักจะมาจากปวดก่อน
อ๋อนะครับการปวดก็เกิดจากหลายสาเหตุ
ค่ะ หลายสาเหตุมากค่ะ
ยกของหนักหรือว่าผิดท่าผิดทางอะไรต่างๆเหล่านี้ได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ได้ค่ะเกิดจาก โรคบางอย่างก็ได้นะคะ
เกิดจากโรคได้ด้วย
ใช่ค่ะอย่างคนเป็นโรคเกาต์อยู่แล้วนะคะโรครูมาตอยด์นะคะโรคที่เกี่ยวกับต่อมไร้ท่ออัมพฤกษ์อัมพาตหรือคนที่อ้วน
อืม
คนที่อ้วนน้ำหนักเกินเนี่ยข้อจะยิ่งรับแรงเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอาการปวดจะเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ
อ่า ครับ อ๋อนี่ก็เป็นสาเหตุเป็นเรื่องของอาการต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่นอกจากนี้คนที่ขาดแคลเซียม อย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายเยอะๆ เสียเหงื่อเสียเกลือแร่นะคะ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์
ครับ
นะคะ ผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกนะคะ หรือว่าคนที่อาเจียนออกมามากๆ อันนี้อาจจะมีอาการตะคริวร่วมด้วยปวด
ตะคริวอีก
ค่ะ ปวดร่วมกับการเป็นตะคริวร่วมด้วย
โอ้โห แล้วถ้าหากว่าพูดถึงวิธีการรักษาในอาการของปวดเมื่อยอย่างผมถ้าเกิดรู้จักก็จะมีเรื่องของการนวดการบำบัดเท่านั้นเองแต่จริงๆมีวิธีการที่จะแก้ของอาการปวดเมื่อยเนี่ยกี่วิธีอะไรยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ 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 ถ้าในทางแผนปัจจุบันเขาจะมีกินยาฉีดยาผ่าตัด
โอ้โหอันนี้ถามจริงๆถามตรงๆเลยครับ
นะคะ ซึ่ง ค่ะ
แนะนำไหมครับ
ถ้าใช้ระยะสั้นไม่มีปัญหา แต่ใช้ระยะยาวเนี่ยกลุ่มยาที่เป็นตระกูล
ครับ
NSAID ตัวเนี้ยจะทำให้ระคายกระเพาะ
ครับ เพราะว่าอย่างเรื่องของการปวดเมื่อยเนี่ยหลายคนก็จะไปกินยาเรื่องของคลายกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆแล้วถ้าหากว่ากินรู้สึกว่าดีก็จะกินติดต่อกันเป็นประจำ
ค่ะ
พอเมื่อยก็กินพอเมื่อยก็กินสิ่งเหล่านี้จะไม่ค่อยดี
ค่ะ จริงๆยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นตัวยาที่ออกฤทธิ์จริงๆคือตัวพาราที่แทรกอยู่ในนั้น
อ๋อ
ค่ะ ตัวออเฟนาดีนที่แทรกกับพาราตัวนั้นเป็นแค่ตัวเสริม แต่ตัวลดอาการปวดคือออกฤทธิ์ที่พารา
อืม อ้าวอย่างนี้ก็เหมือนไปขอใช้คำว่าหลอกร่างกาย
ค่ะ มัน
กดเรื่องของความเจ็บปวดไว้
กดความเจ็บปวดในฤทธิ์ของพาราจริงๆถ้าเราจะต้องไปกินยาคลายกล้ามเนื้อจริงกินแค่พาราอย่างเดียวก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ถ้าได้ค่ะถ้าอาการเป็นไม่เยอะแต่ถ้าอาการเป็นเยอะเขาจะกินกลุ่ม NSAID ตัวนี้จะทำให้ระคายกระเพาะสังเกตคนไข้จะกินหลังอาหารทันที
อ๋อ อืม
นะคะแต่อันนี้ทานต่อเนื่องนานๆมีผลเสียแน่ๆคนไข้บางคนกระเพาะทะลุได้ลำไส้มีปัญหาได้ถ้าทานต่อเนื่องนาน
นี่ ผลข้างเคียงระยะยาวแล้วอย่างไอ้พวกยาประเภทที่เป็นคุณหมอให้มาเป็นชุดๆใส่ในซองอย่างนั้นคือหลายท่านบอกว่าเนี่ยแก้ปวดเมื่อยได้ดีชะงักเลยล่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะอันนั้นก็ไม่แนะนำค่ะเพราะว่าอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ยากลุ่มที่ระคายกระเพาะผสมกับตัวที่มีสเตียรอยด์ด้วยนะคะแล้วก็คนไข้จะไม่รู้เลยว่าตัวเองได้รับปริมาณเท่าไหร่บางทีมัน overdose
ที่เขาเรียกว่ากันยาหมอชุดยาหมอตีอะไรต่างๆยาผีบอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วในเบื้องต้นเราสามารถดูแลตัวเองได้
อืม
นะคะแล้วก็แต่ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ไหวมีอาการเรื้อรังนานนะคะรู้สึกว่ารักษาไม่ถูกที่ถูกทางก็มาพบหมอเถอะนะคะหมอแผนไทยเนี่ยเขาจะเริ่มหาสาเหตุเลยว่าสาเหตุที่เกิดจากการปวดคืออะไร
ครับ นะครับ ต้องหาสาเหตุก่อน
หาสาเหตุก่อนค่ะเกิดจากความไม่สมดุลของธาตุหรือเปล่านะคะอย่างวัย32ขึ้นไปเนี่ยธาตุลมเนี่ยจะมีปัญหาเข้าแทรก
อืม ครับ
ทำให้เลือดไม่ไหลเวียนนะคะพอเลือดไม่ไหลเวียนเนี่ยการไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันไม่เกิด
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอาการปวดจะเกิดกำเริบขึ้นง่ายนะคะหรือว่าเกิดจากโรคประจำตัวเกิดจากอิริยาบถหรือเปล่าเกิดจากที่นอนไหมหมอนสูงหรือเปล่าที่นอนนุ่มที่นอนแข็งเราต้องหาตรงนี้ให้ได้ก่อน
อืม คุณหมอการแพทย์แผนไทยจะถามทั้งหมด
ค่ะต้องซักประวัติ
ถึงสาเหตุให้หาสาเหตุให้เจอ
ใช่ค่ะบางคนถ้าสังเกตว่าเราปวดตอนที่หลังจากตื่นนอนตอนเช้าส่วนใหญ่จะเป็นเพราะที่นอน
ครับ อืม
ค่ะลองสังเกตดูว่าที่นอนเรานุ่มเกินไปไหมคือนอนแล้วตัวเราหายไปในที่นอนอันนี้ก็ไม่ดีหลังเราจะโค้ง
เพราะ หลายท่านจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนที่นอนโดยเฉพาะเรื่องของเตียงสปริงอะไรต่างๆนะครับพอนานไปเกิน
ค่ะ
4-5 ปีเนี่ยสปริงมันล้ามันก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงกลาง
ค่ะ เป็นแอ่งใช่ค่ะบางคนก็บอกอ๋อเขาไม่ให้นอนที่นอนนุ่มเลยไปนอนที่นอนแข็ง
อืม อันนั้นก็แข็งเกินไปอีก
แข็งเกินไปเนี่ยเขาจะไปยกตรงก้นกับสะโพกให้มันระนาบกับพื้นแล้วกลายเป็นหลังเราแอ่น
เพราะว่าสรี
เราก็จะกลายเป็นปวดหลัง
ระของคนเราด้านหลังเนี่ยเขาจะโค้งนะครับ
ค่ะ
หลายคนคิดว่าหลังตรงๆอย่างเงี้ยนอนกับที่นอนตรงๆไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
คือที่นอนเนี่ยต้องรับกับสรีระด้านหลังของเราด้วย
ใช่ใช่ถ้าเรานอนแข็งเกินไปนะคะหลังเราจะแอ่นขึ้นมาเยอะเกินไปเราก็จะปวดหลังอีก
โอ้โหนี่ก็ต้องดูเรื่องของที่นอนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าคนไข้มีปัญหาเกิดจากอะไรในแผนไทยเขาจะมีการขับพิษก่อน
ครับ
นะคะ
นี่คือการรักษาแล้วเหรอครับ
การรักษาละค่ะก็คือต้องมีการขับพิษออกจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น
อ๋อ มันมีพิษอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นเหรอฮะ
ใช่ค่ะสังเกตว่าคนไข้พอเก็บอาการปวดไว้นานๆเขาจะมีเป็นก้อน แข็งๆเป็นไต
เอาตรงหัวไหล่ตรงสะบักอะไรอย่างนี้บ้าง
ๆใช่ค่ะแล้วก็เกิดเป็นผังผืดขึ้นมา ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ต้องใช้วิธีการใช้ทรีทเมนต์ร้อนเป็นตัวช่วยแล้วก็ใช้ยาเป็นการช่วยถ่ายพิษไข้ด้วย
ถ่ายพิษไข้นี่ก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ่ายยังไงครับคุณหมอ
ถ่ายพิษไข้คือจะมีตัวยาไปปรับร่างกายค่ะเพื่อกระตุ้นเอา
อืม
เขาเรียกว่าสิ่งที่สะสมในร่างกายออกไปกับเหงื่อเสมหะปัสสาวะอุจจาระอันนี้เป็นการถ่ายออกเบื้องต้นเพื่อให้คนไข้เอาตัวเบาสบายในเบื้องต้นก่อน
ครับ ก่อนที่จะรักษาด้วยวิธีการอื่นต้องล้างพิษออกก่อน
ใช่ ค่ะล้างพิษออกก่อนค่ะจากนั้นเราจะมีการเพิ่มกำลังธาตุลมซึ่งอันนี้ต้องใช้วิธีการปรับธาตุซึ่งคุณหมอเขาจะดูเลยเฉพาะคนให้เลยก็จะยิ่งละเอียดมากขึ้น
ครับ แต่ละคนวิธีการรักษาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะคือธาตุแต่ละคนจะมีกำลังที่ไม่เท่ากัน
ครับ
นะคะเราก็จะดูตามกำลังไข้ของคนไข้นะคะจากนั้นเราจะมีการกระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิตแล้วก็กระตุ้นระบบประสาท
กระตุ้นด้วยวิธีการอะไรฮะ
ถ้ากระตุ้นระบบการไหลเวียนโลหิตก็ทำได้หลายอย่างอย่างเช่นการนวดบำบัด
อืม
การทำประคบการอบกระโจมทรีทเมนต์ร้อนพวกนี้ช่วยได้การนวดหม้อเกลือช่วยได้นะคะแต่ถ้าเป็นการนุ่นระบบ
อืม
การกระตุ้นระบบประสาทนะคะก็อาจจะมีการตอกเส้นแล้วก็มีการนวดแก้อาการเพิ่มเข้ามา
ครับ
ค่ะซึ่งนวดแก้อาการจะไม่เหมือนการนวดสปานะคะจะคนละอย่าง
อืม นะครับก็จะเป็นเรื่องของวิธีการต่างๆเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมเนี่ยอดใจรอสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับกลับมาจะดูวิธีการเหล่านี้รวมถึงวิธีการตอกเส้นแล้วก็วิธีการอย่างที่ผมเกริ่นกับคุณผู้ชมไปนะครับเรื่องของถั่วเขียว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยสามารถแก้ไขบำบัดอาการเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเมื่อยได้จริงๆนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ